ยังไงนัดยังไงเฮ้ย ซีทีไอ้นัดเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
มาดิ
มาดิเย้
ซ้าย
จีจีจุงยี่
<laughs>
พวกมึงทำอะไรกัน หัวแตกกันกัน
โนคอม
ช่วยมึงไง
เอช็อตเข้า
นัดดูช็อตเลย โอ้
เฮ้ยบีว่ะ บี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  อุ้ย
ชิปโอ้
โอ้ เฮ้ย
ไอ้ทำไมยิงไม่ตายวะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโลทันโลทัน ที่จีจุงยี่ ปะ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 
อืม
เฮ้ย ลองเข้าไว้
ไม่ต้องกลัวบอมดับ
อุ้ยอุ้ย สี่เก้า มาแล้ว
โอ้ไอ้พี่โดนหยองหยองไม่โดนเอามึง
โอ้โหมึงทำอะไรวะเนี่ย
ไอ้พี่โดนหยองหยองตอกตอกตอกไอ้หันมายิงกูเฉยเลย
เมื่อกี้ปิงกูขึ้นโทษกูไม่รู้ด้วยซ้ำแม่งว่ากูกระโดดอ่ะ
ไอ้ยี่ดิ
ปิงมันขึ้นพอดีเธอเธอเธอ
โอ้ช้ำใจหายเลย พี่ฟิล์มเรามาดูตรงที่กูยืนนี่มันเห็นปืนไหมเห็นกูไหม
โอ้กระตุกว่ะ
ถ้ามึงวิ่งมาอย่างเงี้ย
เห็นเต็มตัวเลย
ไอ้
ไม่ต้องใช้ปิ๊งว่ะ
หนึ่งตัวเฮ้ย รัดมิดรัดมิด โลทันแนล
ไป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  โอ้โห
โอ้ ไอ้ตกใจเลย
ไอ้ช็อตนี่
โอ้ไม่ได้คะแนนเลย ก็แต่แหลก ปิ๊งสามร้อย
โหโหปิงสามร้อย
ลืมซื้อปืนเหรอพี่
เอชอ
โอ้ยอย่าบังกู
วินโดว์โอ้วินโดว์วินโดว์วินโดว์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 โอ้
เอาสักอย่างสิ โอ้ย ขวา ปับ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 
ไปไอ้ลองไอ้ลอง
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะฮะ
เออ ไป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 
มาบีเลยมาบีเลย ตามแล้วตามแล้ว
โอ้ยปีนาย
โอ้ยเอ้ยจะได้ไฟเผาแล้วเนี่ย
เฮ้ยฮีโร่ขวางนรกว่ะ
<laughs>
เดอะวอลเนี่ยนะ ไอ้ไอ้ปินมันถือปืนยังไงวะเนี่ย
เนี่ย นั่นดิ